โลกจะร้อนขึ้น หนึ่งจุดห้า ถึง สอง องศา ซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพ อาหาร โรคระบาด และภัยพิบัติทางธรรมชาติ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตเพื่ออยู่อย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
กลิ่นหอม
โครงการลดการใช้พลังงาน
ที่คุณคุ้นเคย
Green Factory จำหลักง่ายๆ สามป
เราดูแลเสมอให้คุณสดใส
ปิด ปรับ ปลด ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้งาน ปรับแอร์ที่อุณหภูมิ
กลิ่นหอม
ยี่สิบห้า องศา ปลดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้งาน
ที่คุณชื่นใจ
ด้วยความปรารถนาดีจาก King Sela Group
เราคือเกราะความหอมที่ถนอมบรรยากาศ
กิจกรรมรณรงค์การประหยัดพลังงาน ห้า Content of King Sela Group Save Energy Green Factory หนึ่ง
ตลอดเวลา ห้าสิบป
ประกวดคำขวัญการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม
ี ที่เราอยู่
ประกวดคลิปการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม
คู่คนไทยมาแสนน
ศึกษาดูงานโรงงานต้นแบบเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้
ส่งความหอมให้คุณเรื่อยไป
เน้นการสื่อสารกระตุ้นเตือนการอนุรักษ์พลังงานด้วยการติดป้ายเตือนต่างๆ
ให้คุณยิ้มชื่นบานได้ทุกที่ส่งความหอมที่มาจากใจ
และรณรงค์การคัดแยกขยะ
นี
มุ่งสร้างนิสัยในการคัดแยกขยะให้กับพนักงาน ขอเชิญบุคลากร King Sela Group ทุกท่าน ประกวดคำขวัญการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ภายใต้ King Sela Group Save Energy Green Factory ส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ผ่านช่องทาง คิว อาร์ Code นี้นะคะ กติกาง่ายๆค่ะ ออกแบบคำขวัญที่มีเนื้อหาเชิญชวน ให้ช่วยกันอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม มีจำนวนระหว่างคำอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ คำ มีสัมผัสคล้องจองกัน
ตลอดเวลา
และไม่คัดลอกจากแหล่งใดนะคะ
ห้าสิบปี
สามารถส่งคำขวัญได้ที่ คิวอาร์
ที่เราอยู่
Code นี้เลยค่ะ เกณฑ์การตัดสินค่ะคำขวัญที่มีเนื้อหาในการที่จะช่วยนะคะให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมเนี่ยอยู่ที่
คู่คนไทยมาแสนนาน ส่งความหอมให้คุณเรื่อยไป ให้คุณยิ้มชื่นบานได้ทุกที่ส่งความหอมที่มาจากใจ
สี่สิบคะแนน มีสัมผัสคล้องจองกันสามสิบ คะแนน มีแนวคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบอยู่ที่
นี
สามสิบ คะแนนค่ะ คำขวัญที่ได้รับรางวัลจะถูกนำไปรณรงค์เพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมของ King Sela Group ผ่านช่องทางต่างๆเช่นสื่อสังคมออนไลน์และติดบอร์ดภายในองค์กรค่ะ
ส่งความหอมให้ คุณเรื่อยไป ให้คุณยิ้มชื่นบานได้ทุกที่ส่งความหอมที่มาจากใจ
สอง นะคะประกวดคลิปการอนุรักษ์พลัง้งานและสิ่งแวดล้อมนะคะ
นี
ภายใต้ King Sela Save Energy Green Factory ส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่
คิงส เตลล่า ส่งความหอมที่มาจากใจ
สามสิบเอ็ดตุลาค่ะ ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า เจ็ดพัน บาทค่ะ โอกาสดีๆมาแล้วอย่าพลาดการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ กติกาง่ายๆค่ะ ออกแบบคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาให้ช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยคลิปสั้นมีความยาวไม่ต่ำกว่า หนึ่ง นาที แต่ไม่เกิน สอง นาทีนะคะ บอกเล่าเทคนิคการประหยัดพลังงานและอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในองค์กร ให้เห็นความเป็น King Sela Group ถ่ายทำในองค์กรค่ะ แล้วก็ทีมงานมีส่วนร่วมในกิจกรรม ไม่จำกัดรูปแบบเทคนิคและโปรแกรมที่จะถ่ายนะคะ จะร้องจะเต้นจะเล่านะคะ ก็ได้หมดเลย อัปโหลดขึ้น YouTube แล้วแชร์มาในไลน์กลุ่มเลย หรือสามารถส่งมาทางอีเมล dv at underscore kingsera dot com พร้อมชื่อนามสกุลและแผนกนะคะ จะส่งแบบทีมหรือแบบเดี่ยวก็ได้หมดเลยค่ะ เกณฑ์การตัดสินค่ะ เนื้อหาในภาพรวมความเหมาะสมเนื้อหาการเรียบเรียงเรื่องราว ตลอดจนการถ่ายทำเข้าใจง่ายพร้อมนำไปปฏิบัตินะคะ จะได้ ห้าสิบ คะแนน มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีแนวคิดมีความโดดเด่นที่ทำให้น่าติดตามและเกิดความประทับใจ สามสิบ คะแนนค่ะ คุณภาพผลิตเสียงการตัดต่อความสวยงามต่างๆ ยี่สิบ คะแนนค่ะ คลิปวิดีโอนะคะที่ได้รับรางวัลจะถูกใช้เป็นสื่อในการรณรงค์เพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมภายในองค์กรของ King's Stella Group ค่ะ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น สื่อสังคมออนไลน์ และติดบอร์ดภายในองค์กรค่ะ และทุกๆผลงานนะคะ ท่านจะได้รับกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนะคะ มาร่วมกันส่งต่อชีวิตที่ดีกว่าสร้างสรรค์คุณค่าเพื่อทุกคนกันนะคะ